วิธีการ format เครื่องนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าคนใช้ Royworth พี โอ เอส ให้ไป log out ออกก่อน โดยเข้า Royworth พี โอ เอส นะครับ เข้าเมนูเมนูการตั้งค่า แล้วก็กดลงชื่อออกนะครับ เข้าเมนูตรงนี้ แล้วก็การตั้งค่านะครับ แล้วก็ออกจากระบบให้เรียบร้อยก่อน อ่ะโอเค เสร็จแล้วก็เข้าที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ รูปเฟืองนี้ เลือก หาเมนูที่ชื่อว่าการสำรองข้อมูลและการรีเซ็ตครับ แล้วก็เลือกรีเซ็ตข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้นครับ นี่ ก็จะเจอหน้านี้ก็กดรีเซ็ตแท็บเล็ตเลย ลบทุกอย่างไปเลยครับ รอสักครู่ มันก็จะทำการรีเซ็ตของมันไปประมาณไม่ไม่ถึงห้านาทีนะครับ รอรอรอได้แป๊บเดียวครับ มันจะเป็นเริ่มเริ่มจากรูปโลโก้ของ Sunmi ก่อนนะครับ รอไปเรื่อยๆครับพอรอประมาณห้านาทีปุ๊บ มันจะกลับมาหน้านี้นะครับ Hello เนี่ย เราก็กด Start ครับ เรามันก็ถามว่าจะใช้ภาษาอะไรนะครับ เราก็เลือกภาษาไทยอยู่ข้างล่าง กดต่อไป เลือกภูมิภาคเวลานะครับ ให้เลือกเป็น Bangkok นะครับ เลื่อนไปครับ อยู่ล่างๆเลย บวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ด นี่ เอเชีย Bangkok บวกเจ็ดนะครับ แล้วกดต่อไป แล้วมันก็จะให้เราต่อ Wi-Fi นะครับ ถ้าใครใช้สายแลนก็เสียบสายแลน ใครต่อ Wi-Fi ก็เลือก Wi-Fi ที่เราใช้งานนะครับ ใส่ password Wi-Fi ของเราพอมันต่อ Wi-Fi ได้แล้วกดต่อไป กดเริ่มการกำหนดค่าครับ หน้านี้ไม่ต้องทำอะไร ข้างบนจะมีคำว่า skip นะครับ คือข้ามไป skip อ่า มันก็จะโหลดแอปพลิเคชันให้อัตโนมัตินะครับ หน้านี้รอแป๊บนึง ใครไม่อยากเจอหน้านี้กดข้ามไปเลยครับ มันก็จะพามาที่หน้า Home เลยนะครับ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเครื่องจะทำการโหลดแอปพลิเคชันที่ที่มันใช้นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ พวก Royworth อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยจะมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอประมาณ ห้า นาทีนะครับ ประมาณนี้ ถ้า Royworth โผล่มาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปเลย แล้วก็ล็อกอินใช้งานได้เลยนะครับ อ่า เพียงแค่นี้นะครับ ก็การรีเซ็ตก็จบแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ